สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Imagination Storytelling โดยพี่ wanwan ธีรดากิตติศิริประเสริฐค่ะ นิทานที่พี่วานจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณตาคุณยายผู้แสนยากจนค่ะ พวกเขาอาศัยอยู่กับห่านตัวหนึ่ง คืนนี้พี่วานจะเล่านิทานอีสปเรื่องห่านกับไข่ทองคำค่ะ เรามาฟังเรื่องราวของเจ้าห่านกันเลยดีกว่า เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณตากับคุณยายอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆในป่ากันเพียงสองคน ทั้งสองมีฐานะยากจนมาก อย่างไรก็ตาม ทั้งสองคนก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น คุณตากับคุณยายเลี้ยงห่านอยู่หนึ่งตัว ทุกๆวันห่านก็จะออกไข่ตามปกติ แต่ในวันนั้นห่านของคุณตาคุณยายกลับออกไข่มาเป็นสีทองอาราม เมื่อคุณตาเห็นไข่สีทองก็ตกใจมาก จึงรีบเรียกคุณยายมาดู
ยายยายดูนี่สิ ตาเจออะไร เจ้าห่านของเราออกไข่มาเป็นทองคำด้วยละยาย
คุณตาร้องเสียงดัง
จริงเหรอตาเฒ่า
คุณยายได้ยินก็ตกใจเช่นกัน
จู่ๆห่านของเรา มันจะออกไข่มาเป็นทองคำได้ยังไงกัน
คุณยายถามกลับแบบไม่ค่อยเชื่อหูตัวเอง เธอเดินเข้ามาดูไข่ทองคำแบบใกล้ๆ ทั้งสองไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นัก เอ๊ะ หรือว่าเพราะพวกเขาจะแก่เกินไปจนสายตาฝ้าฟางไปแล้วมั้งเนี่ย
เอาอย่างนี้นะ ถ้ายายไม่เชื่อ เดี๋ยวตาจะเอาไข่ใบนี้ไปให้ในเมืองดูก่อนก็แล้วกัน จะได้รู้กันไปเลยว่านี่คือทองคำจริงหรือของปลอม
คุณตาบอกคุณยาย จากนั้นเขาก็รีบออกเดินทางเข้าเมืองไป พร้อมกับไข่ทองคำใบนั้น เมื่อคุณตาเข้าไปถึงร้านทองในเมือง คุณตาก็ยื่นไข่ห่านทองคำปริศนาให้ช่างทองตรวจดูอย่างละเอียด
เป็นยังไงบ้างล่ะพ่อหนุ่ม นี่ใช่ทองคำจริงๆหรือเปล่า
คุณตาถามด้วยความอยากรู้ เมื่อช่างทองยืนยันกับคุณตาว่านี่แหละคือทองคำของแท้ คุณตาก็รีบเสนอขายไข่ทองคำใบนั้นให้กับช่างทองอย่างไม่รอช้า คุณตาได้รับเงินมามากมาย เขารีบมุ่งหน้ากลับบ้านไปบอกข่าวดีกับคุณยายด้วยความตื่นเต้น
ยาย ยาย ไข่ใบนั้นคือทองคำของจริง ตาได้เงินกลับมาตั้งเยอะแน่ ต่อไปนี้เราจะรวยกันแล้วนะ
คุณตายื่นเงินให้คุณยายดู ทั้งสองดีใจมาก กอดกันอย่างมีความสุข จากวันนั้นเป็นต้นมา สองตายายก็หมั่นเก็บไข่ทองคำเข้าไปขายในเมืองทุกวัน จนทั้งสองกลายเป็นเศรษฐีและมีเงินใช้อย่างไม่ขาดมือ แต่แล้ววันหนึ่ง ตาเฒ่าก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจว่าทำไมห่านของเขาถึงออกไข่ได้เพียงวันละฟองเท่านั้น เขาจึงเกิดความคิดขึ้นมาว่า
ยายเฒ่า วันนี้เราไปผ่าท้องห่านกันดีกว่า จะได้เอาไข่ทองคำทั้งหมดในนั้นไปขายทีเดียว มัวแต่เก็บวันละฟองแบบนี้ มันจะไปทันกินอะไร
ตาเฒ่าเอ่ยชวน
ก็ดีเหมือนกันนะตา เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินเข้าเมืองทุกวัน
ยายเฒ่าเองก็เห็นดีเห็นงามไปด้วย ว่าแล้วก็ไม่รอช้า สองตายายรีบจับห่านมาผ่าท้องทันที แต่ปรากฏว่าในท้องของห่านนั้นไม่มีไข่ทองคำอยู่เลยแม้แต่ฟองเดียว แถมทั้งสองยังต้องสูญเสียห่านของพวกเขาไป โดยไม่มีโอกาสเก็บไข่ทองคำไปขายอีกเลยจบแล้วนะคะ นิทานอีสปเรื่องห่านกับไข่ทองคำ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเราควรพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ และอดทนกับสิ่งที่มีในแต่ละวัน เหมือนคุณตาคุณยายที่ยิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอยากได้มากขึ้นเท่านั้น แถมยังไม่รู้จักอดทนรอไข่หนึ่งฟองในแต่ละวัน ทำให้พวกเขาถึงขั้นผ่าท้องเจ้าห่าน จนสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถจะมีไข่ทองคำหรือแม้กระทั่งเจ้าห่านได้อีก อย่างไรก็ตาม ในโลกของความจริงนั้น เราไม่มีห่านที่ออกไข่ทองคำให้เราเหมือนในนิทาน ดังนั้นการที่เราอยากได้อะไรก็ตาม เราต้องรู้จักพยายามขวนขวาย ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องเรียนรู้ที่จะประหยัดอดออม ไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย หรือถ้าน้องๆอยากได้ของเล่น ก็ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบ หมั่นหยอดกระปุกทุกวัน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เมื่อน้องๆได้สิ่งของที่ต้องการแล้ว ก็ควรพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่กันด้วยนะคะ นิทานในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าน้องๆชอบนิทานของพี่วาน พี่วานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ ฝากกดติดตามเพื่อรอฟังนิทานใหม่ๆในวันเสาร์หน้าด้วยนะคะ คืนนี้พี่วานลาไปก่อน ฝันดีค่ะ